สวัสดีครับทุกท่านนะครับกลับมาพบกับรายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับเมื่อเช้าก็ได้เข้าไปดูแปลงนะครับในแปลงถั่วเขียวนะครับแล้วก็พบปัญหาหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นปัญหาแทบจะทุกพืชเลยปีนี้รู้สึกว่ามาดุเหลือเกินนะครับปัญหา ที่ผมจะพูดถึงก็คือนะครับ เพลี้ยอ่อนนะครับเพลี้ยอ่อนตอนนี้ในถั่วเขียวในพืชตระกูลถั่วรู้สึกว่าจะ ค่อนข้างหนักนะครับโดย ปกติที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยเห็นเพลี้ยอ่อนระบาดเยอะขนาดนี้เท่าไหร่นะครับปีนี้น่าจะเป็นปีพิเศษนะครับปกติแล้วที่เราจะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟนะครับหรือก็จะเป็นพวกหนอนต่างๆแต่ปีนี้รู้สึกว่า เพลี้ยอ่อนจะมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถั่วเขียวถั่วลิสงนะครับหรือถั่วพูหรือว่าจะเป็นตระกูลพริกมะเขือก็ตามนะครับเพลี้ยอ่อนค่อนข้างระบาดค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงไปทั้งพืชอื่นๆด้วยนะครับตัวเพลี้ยอ่อนจะเป็นยังไงนะครับเขาจะชอบมารุมอยู่บริเวณยอดอันนี้ผมเก็บตัวอย่างมาให้ดูนะฮะ เป็นตัว ดำๆเหลืองๆใสๆบางคนก็เรียกว่าเพลี้ยน้ำมันเพลี้ยน้ำตาลอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะมารุมอยู่ที่ยอดจะเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วจะชอบมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับถ้าดูดมากๆปล่อยไว้นะครับถ้าท่านปล่อยไว้เนี่ย เรียกว่าจะทำให้ผลผลิตนั้นลดลงไปอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะดูดน้ำเลี้ยงเยอะมากนะครับโดยเพลี้ยอ่อนเนี่ยแปลกนะครับ เขาไม่ได้ออกลูกเป็นไข่ด้วยนะครับเขาออกลูกเป็นตัวนะครับส่วนใหญ่มันก็คือเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับพอถึงเวลานะครับพอมาลอกคราบเนี่ยตัวอ่อนกับตัวแก่เนี่ยจะคล้ายๆกันแค่ขยายขนาดขึ้นปกติก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็ประมาณสัก 12-15 วันเขาก็จะเป็นตัวเต็มวัยแล้วพอ5วันเขาก็จะพร้อม ออกลูกแล้วนะครับก็จะไม่มีการผสมพันธุ์เพราะเขาเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับพอออกลูกมามันออกลูกเป็นตัวนะครับ แล้วก็จะเจริญเติบโตแล้วก็ลอกคราบไปประมาณ 4-5 ครั้งไม่เกินนี้นะครับถ้าตัวไหนลอกคราบเยอะมันก็จะเป็นลักษณะเป็นตัวที่มีปีกนะครับก็คือเกิน4ครั้งนะครับถ้าเป็นตัวปกติก็คือ3ครั้ง4ครั้งนะครับจากนั้นแล้วเขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ เขาเรียกว่าถ่ายออกมานะครับเป็นมูล เป็นน้ำเหนียวเหมือนกับคล้ายๆน้ำผึ้งนะครับ แบบนั้นแล้วก็จะทำให้แมลงอื่นๆหรือมดหรืออะไรเนี่ยขึ้นมาดูดกินตรงนี้แล้วก็รวมทั้งเชื้อราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราต่างๆใบจุด ใบไหม้ราสนิมอะไรพวกนี้ก็จะเข้ามาอีกนะครับปัญหาพวกนี้จะตามมาถ้าเราไม่จัดการในส่วนของเพลี้ยอ่อนนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาแนะนำในส่วนของยาเพลี้ยอ่อนที่ ใช้ได้ผลนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตรงนี้นะครับปกติเรานึกถึงก็ง่ายๆเลยครับตัวนี้เนาะคาร์บาริลแต่ถามว่า ก็มีบ้างแล้วครับเริ่มฉีดไม่อยู่โดยเฉพาะที่มีการใช้ยากันอย่างเข้มข้นก็จะเริ่มไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับสารคาร์บาริลนะครับก็มีการใช้กันอยู่นะครับเป็นกลุ่มคาร์บาเมตนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่ม1เมื่อกี้ 1A นะครับก็จะเป็น 1B บ้างนะครับ 1B ที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือฟอร์ดแต่ก่อนนี้เราก็ใช้คอไพริฟอร์ดนะครับแล้วก็ ตอนนี้โดนแบนไปเราก็อาจจะมาใช้ตัวแทนก็ได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไตอะโซฟอร์ดนะครับหรือพวกพิริมิฟอร์ดก็ได้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันแต่ไม่ได้ลงท้ายด้วยฟอร์ดก็คือกลุ่มไดอะซินอนนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงความนิยมกันจริงๆเลยนะครับ กลุ่มเพลี้ยอ่อนผมอยากแนะนำให้ใช้ระหว่างกลุ่ม 3A กับ 4A นะครับ 3A ก็คือลงท้ายด้วยทิน นะครับแบบนี้นะครับ ลงท้ายด้วยทินนะครับแลมด้าไซฮาโลทินก็ใช้ได้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับหรือไบเฟนทินก็ใช้ได้นะครับไซเปอร์เมทินอะไรพวกนี้นะครับแกมมาไซฮาโลทินพวกนี้ก็ใช้ได้เบต้าไซฮาโลทินนะครับพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมใช้กันนะครับก็คือกลุ่ม 3A นะครับโทษทีกลุ่ม 4A นะครับก็คือลงท้ายด้วยผิดอิมิดาคลอพริดอะเซทามิพิดนะครับตัวนี้อย่างเช่น ตัวนี้จะเป็นอิมิดาคลอพริดบวกไบเฟนทินนะครับอิมิดาคลอพริดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับ อะเซทามิพิดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับหรืออีกตัวหนึ่งไม่ได้ลงท้ายด้วยผิดก็คือเป็นไดโนทีฟูแลนนะครับก็คืออยู่ในกลุ่ม 4A ไดโนทีฟูแลนก็ได้นะครับที่มีการใช้กันในส่วนของพี่อ่อนแต่ปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยผมจะชอบ2ตัวนี้มากเลยเพราะว่าเป็นยาที่เอา 3A กับ 4A มาบวกกันนะครับตัวนี้จะเป็นรูปผงนะครับจะเป็นไดโนทีฟูแลนบวกอีโทเฟนฟอกนะครับเป็นรูปผงพวกนี้ก็ไปหาซื้อได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกลุ่ม 4A บวกกับ 3A เหมือนกันนะครับก็คือไบเฟนทินบวกกับอิมิดาคลอพริดรูปครีมอันนี้เป็นยาอิสราเอลเนาะก็ลองมาสอบถามได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วก็ค่อนข้างได้ผลนะครับมันทำให้พวกเพลี้ยอ่อนมันหายใจไม่ออกมันจะไปเคลือบรูหายใจเขานะครับก็คือกลุ่ม oil ทั้งหลายนะครับตัวถูกๆก็คือ petroleum oil นะครับก็ใช้บวกกับพวกยาพวกนี้ได้เลยนะครับหรืออีกจะเป็นตัว white oil นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ช่วงนี้พวก oil ก็อาจจะใส่เข้มมากนักนะครับเนื่องจากอากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็แรงมากบางทีถ้าใส่ยาที่เป็นน้ำมันมากๆก็ระวังไหม้ด้วยบางทีเราไปฉีดจี้ฉีดอะไรมากนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับกลุ่มที่ใช้ได้สรุปนิดนึงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม 3A 4A นะครับก็คือเป็นที่นิยมแล้วก็กลุ่ม1นะครับกลุ่ม1ทั้ง 1A แล้วก็ 1B นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนกลุ่มอื่นๆที่ดีกว่านี้ก็ใช้ได้ครับแต่เพี้ยอ่อนผมมองว่าถ้าเราไปใช้ยาแพงมากเกินไปเราก็จะไม่คุ้มนะครับโดยเฉพาะ พืช ลักษณะถ้าเป็นถั่วเขียวเป็นไร่ด้วยเนี่ยถ้าไปใช้ยาแพงมากมันก็ไม่ไหวต้นทุนเหมือนกันนะครับโอเคถ้าท่านใดต้องการรายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ยินดีให้ข้อมูลเช่นกันนะครับและท่านใดที่ต้องการสินค้าก็ยังสั่งเข้ามาได้เช่นเคยนะครับโอเคผมก็จะบริการจัดส่งให้อย่างรวดเร็วทันใจท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ทันใช้แก้ปัญหาของท่านด้วยนะครับโอเควันนี้ได้ความรู้กันไปพอสมควรนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับก็อย่าลืมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับรู้รับชมรับฟังเช่นเดียวกันนะครับโอเควันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็นเกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ